สวัสดีค่ะ พุทธิดาศรีวิชาค่ะ นักวิชาการสาธารณสุข โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลวินัยดี อำเภอปทุมราชวงศาจังหวัดอำนาจเจริญ สังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดอำนาจเจริญ จากเขตสุขภาพที่ สิบ ค่ะ วันนี้พามาพร้อมทีมงานเครือข่ายนะคะ ทุกท่านนะคะ ทั้งจากศูนย์วิทยาศาสตร์การแพทย์ที่ สิบ จังหวัดอุบลราชธานี แล้วก็ โรงพยาบาลปทุมราชวงศา และก็สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดอำนาจเจริญค่ะ ค่ะสำหรับผลการดำเนินงานในเรื่องของศูนย์วิทยาศาสตร์การแพทย์ชุมชน รพสตวินัยดีนะคะ ผลงานเด่นของเราจะเป็นประเด็นในเรื่องของการจัดการปัญหายาอันตรายในชุมชน จากสภาพปัญหาเดิมนะคะ เราพบปัญหาในเรื่องของชุมชนประสบปัญหาในเรื่องของการใช้ยาชุดยาอันตรายร้านชำมีการขายยาอันตรายในชุมชน ประกอบกับเรามีคนในชุมชนได้รับผลกระทบจากการใช้ยาและเสียชีวิต จึงเป็น แรงกระเพื่อมและจุดประกายให้คนในชุมชนได้หันมา ร่วมไม้ร่วมมือกันร่วมคิดร่วมทำร่วมแก้ปัญหา เกิดเวทีประชาคมในการสร้างมาตรการที่จะดูแลประเด็นเรื่องของยาอันตรายในชุมชนให้หมดสิ้นไปจากหมู่บ้านและชุมชน ศูนย์วิทยาศาสตร์การแพทย์ชุมชนของเราก็เลยมีมาตรการในชุมชนในการจัดการปัญหาเรื่องยาอันตรายโดยคนในชุมชน สาม ประเด็น สาม ข้อค่ะ มาตรการข้อที่หนึ่งคือเราจะไม่ให้รถเล่เข้ามาขายยาในหมู่บ้าน ไม่อนุญาตให้ใช้หอกระจายข่าวของชุมชน ประชาสัมพันธ์เชิญชวนโฆษณาขายยา และร้านชำในชุมชนจะไม่ขายยาอันตราย และมาตรการเหล่านี้ค่ะ เราจะมีการประกาศใช้และรับรู้ร่วมใช้ ร่วมกันในภาพของชุมชนและภาคีเครือข่าย โดยจะติดมาตรการไว้ที่หน้าหมู่บ้านและทางเข้าทางออกและติดไว้ทุกครัวเรือน แล้วก็นำไปสู่การบรรจุลงใน ธรรมนูญสุขภาพตำบลคนนาป่าแซง และมีการประกาศใช้และรับรู้ใช้เป็นมาตรการด้าน คุ้มครองผู้บริโภคร่วมกันทั้งตำบลค่ะค่ะ หลังจากการดำเนินงานในการกวาดล้างยาอันตรายภายใต้มาตรการของชุมชน เราพบว่า ชุมชนของเราหมดปัญหาในเรื่องของประเด็นยาอันตราย และชุมชนไม่ขายยาอันตราย คนในชุมชนไม่ได้รับผลกระทบจากการใช้ยา และที่สำคัญเราเกิดบุคคลต้นแบบที่เกิดจากการสร้างการรับรู้ และการป้องกันสุขภาพตนเองโดยคนในชุมชนเกิดภูมิต้านทานด้านด้านปัญญา มีการติดอาวุธทางปัญญาให้ตระหนักและป้องกันตนเองป้องป้องกันครอบครัวป้องกันชุมชนในเรื่องของการใช้ยาชุดยาอันตรายและผลิตภัณฑ์สุขภาพที่ไม่เหมาะสม จึงเป็นพลังเครือข่ายที่สำคัญที่เรามองว่าเป็นกำลังที่จะทำให้ยั่งยืนในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาชุดยาอันตรายค่ะ ค่ะถ้าพูดถึงศูนย์วิทยาศาสตร์การแพทย์ที่สิบอุบลราชธานีเนี่ยเราต้องบอกว่าเป็นพี่เลี้ยงและก็เป็น หน่วยงานที่เคียงบ่าเคียงไหล่เราในการดำเนินงานมาตั้งแต่เริ่มแรกเลยนะคะก็คือตลอดระยะเวลาสิบปีที่เราดำเนินงานในเรื่องของศูนย์วิทยาศาสตร์การแพทย์ชุมชนเนี่ยเรามีพี่เลี้ยงเรามีที่ปรึกษาเรามีสปอนเซอร์หลักทั้งในเรื่องด้านวิชาการและการพัฒนาศักยศักยภาพของอสมวิทยาศาสตร์การแพทย์ชุมชนรวมถึงการสนับสนุนชุดทดสอบและร่วมแก้ไขปัญหาในชุมชนขับเคลื่อนและเดินไปเคียงบ่าเคียงไหล่ไปกับศูนย์วิทยาศาสตร์การแพทย์ชุมชนของรพสตวินัยดีเลยค่ะ ถ้าจะกล่าวถึง ประสบการณ์และความประทับใจที่เราอยากบอกต่อให้ผู้คนได้รับรู้ว่าศูนย์วิทยาศาสตร์การแพทย์ชุมชนหรือกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์และในนามของศูนย์วิทยาศาสตร์การแพทย์ที่สิบอุบลราชธานีเราอยากให้สังคมได้รู้ว่าคือหน่วยงานรัฐหน่วยงานหนึ่งที่มอง ปัญหาและเป้าประสงค์ความสำเร็จของประเทศชาติร่วมกันคือให้ประชาชนมีสุขภาพที่ดีชุมชนมีห้องปฏิบัติการที่มีชีวิต มุ่งเป้าให้ประชาชนมีสุขภาพกายสุขภาพใจสุขภาพจิตตั้งแต่เชิงกรานถึงเชิงตะกอนมีสุขภาพได้รับการบริการเข้าถึงบริการสุขภาพด้วยวิทยาศาสตร์การแพทย์ชุมชนอย่างแท้จริงค่ะค่ะถ้าพูดถึงภาคีเครือข่ายในชุมชนนะคะเกิดความประทับใจแล้วก็มีส่วนร่วมในการขับเคลื่อน ร่วมคิดร่วมทำตั้งแต่แรกตั้งแต่เจอปัญหาและออกแบบร่วมกันก็เลย ต้องมองว่าเป็นจุดสำคัญที่ทำให้เกิดความยั่งยืนในการแก้ไขปัญหาที่ตรงประเด็นและชัดเจนในชุมชนเพราะ ชุมชนมีส่วนร่วมในการคิด ทำและแก้ไขปัญหาร่วมกันค่ะ ค่ะ มีประโยชน์ในชุมชนและก็ในส่วนของรพสตและศูนย์วิทยาศาสตร์การแพทย์ ชุมชนเป็นอย่างมากค่ะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสนับสนุนด้านวิชาการในสิ่งที่เราไม่รู้ศูนย์วิทยาศาสตร์การแพทย์ก็จะเป็นพี่เลี้ยงที่คอยบอกต่อช่วยให้กระจ่างและในส่วนของการสนับสนุนชุดทดสอบในการทำงานไม่ว่าจะเป็นชุดทดสอบในเรื่องของ สเตียรอยด์ในยา ชุดทดสอบอาหาร ชุดทดสอบเครื่องสำอางนะคะ ทุกๆอย่างศูนย์วิทยาศาสตร์การแพทย์จะเคียงข้างและร่วมก้าวเดินไปกับเราในทุกความสำเร็จของกิจกรรมชุมชนรวมถึงกิจกรรมในวันนี้ด้วยค่ะ
จริงๆในส่วนของคอนเซปต์วันนี้ว่าทำไมเราจึงมีโทรโข่ง จากวินัยดีโมเดลที่เกิดขึ้นนะคะในพื้นที่ อันนี้เรามีทางอสมวิทยาศาสตร์การแพทย์ชุมชนที่ทุกคนมีปลอกเขียวเนี่ยมันเป็นสัญลักษณ์ให้เห็นว่าการเป็นอสมเนี่ยบทบาทหน้าที่เขามีประเด็นทั้งตั้งแต่เรื่องของการแจ้งข่าวร้ายกระจายข่าวดีเป็นหูเป็นตาเป็นปากเป็นเสียงซึ่งในประเด็นของการเป็นปากเป็นเสียงเนี่ยที่นี่ใช้กลยุทธ์ในการปากต่อปากบอกต่อซึ่งสิ่งที่เราจะใช้ในชุมชน ปัจจุบันเราจะเห็นว่าสังคมเนี่ยมันมีประเด็นเรื่องของผู้สูงอายุผู้ป่วย เอ็น ซี ดี พวกนี้ซึ่ง การใช้โทรโข่งคำว่าโทรโข่งคือเขาสามารถที่จะไปบอกเล่าเรื่องราวสิ่งดีๆสิ่งที่มีประโยชน์เพื่อให้ประชาชนในชุมชนได้มีความตระหนักรู้มีความรอบรู้ทั้งเรื่องของยาผลิตภัณฑ์สุขภาพที่มีในชุมชนทั้งหมดจากวินัยดีโมเดลโทรโข่งที่ ปากบอกเปล่าเปล่าเปล่าทุกคนจะฟังฟังในสิ่งสิ่งเหล่านี้มันจะเข้าหูกรอกหูทุกวันทุกวันจนทำให้ประชาชนในพื้นที่เนี่ยมีความรอบรู้ในในในทุกๆด้านนะคะส่งผลให้ประชาชนที่อยู่ในเขตของศูนย์วิทยาศาสตร์การแพทย์ชุมชนรพสตวินัยดีเนี่ยมีสุขภาพที่ดีทั้งทางด้านทางด้านสุขภาพทางกายทางด้านจิตใจแล้วก็ที่สำคัญเขาเคยมีเคสที่มีเสียชีวิตเกิดขึ้นในหมู่บ้านการที่มีโทรโข่งแบบเนี้ยอสมทุกคนไปเดินบอกแต่ละบ้านแล้วก็เกิดมาเป็นธรรมนูญสุขภาพตำบล ของในส่วนของวินัยดีเนี่ยมันทำให้ทุกคนเนี่ยมีความรับรู้แล้วเข้าใจตรงกันว่าต่อไปนะหมู่บ้านนี้เราจะไม่ตกเป็นเหยื่อของการโฆษณาเพราะว่าเรามีผู้ได้รับผลกระทบที่เกิดทำให้เกิดการเสียชีวิตเกิดขึ้นซึ่งวินัยดีโมเดลต้องน่าชื่นชมนะคะว่าในส่วนของตัวเองที่อยู่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดอำนาจเจริญเนี่ย ส่งผลให้เห็นว่าศูนย์ตัวอย่างที่ดีๆเนี่ยเรามีการขยายผลออกไปในเขตของภาพจังหวัดเนี่ยมันจะเกิดภาพใหญ่ในการทำงานไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเฝ้าระวังหรือแม้กระทั่งเรื่องของการจัดการความเสี่ยงหรือการรับเรื่องร้องเรียนตรงนี้จะมีการทำงานกันเป็นทอดๆจนวินัยดีโมเดลถือได้ว่าผลักดันให้เกิดเรื่องของสมัชชาสุขภาพในเขตจังหวัดอำนาจเจริญซึ่งตรงนี้เป็นสิ่งที่น่าชื่นชมก็เลยต้องมีโทรโข่งพวกนี้ ไปเป่าหูพูดง่ายๆไปเป่าหูเนาะให้ทุกคนได้มีความรอบรู้ในทุกๆด้านเพื่อจัดการปัญหาสุขภาพตัวเองค่ะ
ค่ะในประเด็นของศูนย์วิทยาศาสตร์การแพทย์ชุมชนรพสตวินัยดีนะคะฝากถึงท่านผู้ชมทุกท่านนะคะในประเด็นของการดูแลสุขภาพทุกคนล้วนแล้วแต่มีเป้าประสงค์ร่วมกันก็คือการสร้างองค์ความรู้เพื่อป้องกันตนเองครอบครัวและชุมชนให้มีสุขภาพดี สุขภาพกายสุขภาพใจสุขภาพจิตและสุขปัญญาในการที่จะคุ้มครองตัวเองให้อยู่รอดปลอดภัยไม่ตกเป็นเหยื่อโฆษณาและผลิตภัณฑ์สุขภาพ นั่นคือเป้าประสงค์สูงสุดของการดำเนินงานศูนย์วิทยาศาสตร์การแพทย์ชุมชนค่ะ